สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ปี 2019 ค่ะ โอเคเราขอพูดถึงเรื่องของปีที่แล้วก่อนดีกว่านะคะ ปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ fever มากๆเลยนะคะ คือชาไข่มุกใช่ไหมคะ แต่ในปีนี้นะคะ 2019 เนี่ยชาเขียวจะ fever มากๆค่ะ ไม่ใช่แบบกิน ไม่ใช่แบบดื่ม ไม่ใช่แบบอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่นี่ค่ะ เป็นแบบครีมค่ะ นี่คือสมายเนี่ยไปประเทศญี่ปุ่นมาทุกคนก็คงจะเห็นใน IG คือลงรูปแบบเยอะมากนะคะ คือสมายไปญี่ปุ่นนะคะแต่สมายเนี่ยหน้าไม่แห้งเลยหน้าฉ่ำตลอดวันนะคะ วันนี้เนี่ยสมายมีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ ซึ่งสกินแคร์ตัวนี้นะคะ ถูกบรรจุใน Night skincare routine ของสมายเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นอะไรบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ย love สุดๆ นี่ค่ะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ Natural Revitalizing Overnight Mask นะคะ ของแบรนด์ Maccha ค่ะแพมแพมเจ้ากระปุกนี้นะคะ จริงๆแล้วก็คือ Sleeping Mask นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมาร์คชาเขียวนะคะ เราสามารถที่จะมาร์คทิ้งไว้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ นอนแล้วนอนเลยค่ะ ตื่นมาหน้าฉ่ำ โอเคค่ะ เราไม่รอช้านะคะ เรามาดูตัวเนื้อครีมกันเลยดีกว่านะคะ เนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นเจลใสๆสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ กลิ่นนะคะ ไม่แรงเลยค่ะ ไม่รบกวนเวลาเรานอนแน่นอนค่ะทุกคน สามารถทาไปได้แบบฟินๆ สบายๆ ซึ่งส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะ ก็คือชาเขียวนั่นเองนะคะ ที่เป็นสารสกัดหลักนะคะ แต่จะบอกว่าชาเขียวของเขาเนี่ยไม่ใช่ชาเขียวธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะเป็นชาเขียวที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งที่ปลูกชาเขียวที่ดีที่สุดในโลก และอันนี้นะคะ ขอเน้นอีกอย่างหนึ่งไว้เลยนะคะ ขอไปแบบดอกจันสักล้านตัวนะคะสมัยจะบอกว่าตัวนี้นะคะไม่มีสารเคมี ไม่มีสารเจือปนที่จะทำร้ายผิว ไม่ว่าจะเป็นพาราเบน แอลกอฮอล์ น้ำหอมบอกเลยนะคะ คนที่แพ้ง่ายนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากๆ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณกำลังหา sleeping mask ดีๆ เรียกได้ว่าธรรมชาติสร้างมาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนเนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเข้มข้นมากนะคะเดี๋ยวสมาจะคว่ำกระปุกให้ทุกคนดูเห็นไหมไม่หล่นเลย แต่จะบอกว่าเวลาสัมผัสบนผิวหน้าแล้วนะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ เวลาที่ทาลงบนผิวหน้านะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาซึมไวมากๆเพียงแค่7วินะคะ เนื้อครีมจะซึมเข้าผิวแบบ หน้าฉ่ำเดี๋ยวไปดูกันค่ะนี่ค่ะ ดูนะทุกคน7วิจริงไหม1 2 3 4 5 6 7ซึมแล้วจริงๆ เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้นะคะ ซึมเข้าไปบนผิวหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆเนี่ยสมายขอแอบบอกนิดนึงนะคะ ว่าเขามีคอนเซปต์ด้วยค่ะ คอนเซปต์ของเขานะคะ คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดคือธรรมชาติ The Beauty of Skin Revival นะคะ คือเหมือนกับว่าเขากำลังจะบอกเราว่าตัว Maccha ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะสามารถเข้าไปฟื้นฟูผิวของเราเนี่ยได้อย่างรวดเร็วสำหรับสมายนะสมายคิดว่าเขาไม่ได้เคลมเวอร์เลยนะคะ หลังจากที่สมายได้ลองใช้ดูแล้วนะคะสมายรู้สึกว่าผิวของสมายเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆนะแล้วก็ซึมเร็วจริงๆอะสมายรู้สึกว่าผิวของสมายเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็สดใสขึ้นได้จริงๆนะคะ คือไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ามันดียังไงนะคะ มันเป็น feel good ที่เป็นลักษณะของแบบ Maccha feeling อะไรแบบนี้ค่ะ คือตอนนี้สมายเริ่มจะพูดเวอร์แต่เอาจริงคือไม่เวอร์เลยนะคะทุกคน ใครได้ลองเนี่ยสมายขอบอกเลยนะคะ ว่าทุกคนจะพูดว่า I cannot live without matcha oh my god เรียกได้ว่า natural revitalizing overnight mask กระปุกนี้นะคะสมายขอจัดให้เป็น the best of the year ของสมายเลยนะคะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษคือแบบว่า oh my god มากขอรีบไปนอนก่อนละกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปนอนในค่ำคืนนี้นะคะ สมายขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเขามีกิจกรรมที่หน้าเพจของเขาด้วยนะคะ เพียงแค่คุณซื้อ Natural Revitalizing Overnight Mask กระปุกนี้นะคะลุ้นรับทรีทเมนต์หน้าฟินๆนะคะ 1 กระปุกต่อ 1 สิทธิ์ และอย่าลืมนะคะแชร์ feeling หลังการใช้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติด #Maccha feeling แล้วก็ I cannot live without Maccha นะคะ อย่าลืมนะคะ ซื้อมาแล้วก็ไปติดแท็กกันด้วยนะคะเผื่อได้ทรีทเมนต์หน้าฟินๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแท็กเพื่อนหนึ่งคนด้วยค่ะ แค่นี้ก็ได้ลุ้นแล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะสมายได้ยินมาว่าเขาเนี่ยกำลังจะมีขายในช็อปบิวเทียมด้วยนะคะ ซึ่งถ้าใครสามารถหาซื้อได้ที่บิวเทียมนะคะ อย่าลืมไปซื้อกัน และที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ แค่690 บาทเท่านั้น และนี่คือช่องทางการติดต่อทั้งหมดค่ะ แนวแนวแนวสำหรับคืนนี้นะคะสมัยขออนุญาตไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้มาก็ได้ซึมเข้าผิวเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ตื่นมาขอให้หน้าสดใสนะคะ เพียง Good night ค่ะ